สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 28 กันยายน ถึงวันที่ 4 ตุลาคมค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวเมถุนท่านที่มีงานประจำอยู่แล้วก็เหมาะที่จะมองหาอาชีพเสริมนะคะ หรือว่าใครที่ทำงานมีโครงการ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะที่เราจะนำเสนอหลายๆอย่างพร้อมกันหลายๆโครงการนะคะ หรือโปรเจกต์ต่างๆ เรื่องที่คุณอยากทำ เรื่องที่อยากเรียนรู้ ก็เป็นสัปดาห์ที่เหมาะที่ชาวเมถุนจะแบ่งเวลาแล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้น ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวเมถุน ที่ทำงานหลายอย่างเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินด้วยนะคะ เงินก้อนก้อนเล็กก้อนน้อยเป็นช่วงที่คุณจะเก็บเล็กผสมน้อยได้ดี ก็จะเหมาะกับท่านที่มีอาชีพเกี่ยวกับการบริหารการเงินต่างๆ การธนาคาร นักบัญชีนะคะ ก็จะโดดเด่น มีโอกาสที่จะได้รับความก้าวหน้า แล้วก็ได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ เรื่องของการเงินการลงทุนในสัปดาห์นี้ก็เลยจะมีเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ให้คุณบริหารจัดการ ใครที่อยากทำธุรกิจหรือลงทุนธุรกิจ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะนะคะ แต่ยังต้องรอผลกำไร ระยะยาวอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของการทำงานก็อย่างที่กล่าวไปก็คือช่วงแรกอาจจะเหนื่อยหน่อย ขอให้ชาวเมถุนเนี่ยอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ แล้วก็พยายามเรียนรู้เพื่อต่อยอดความสามารถของตัวเองก็จะทำให้คุณประคองสถานการณ์ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆในช่วงนี้ไปได้ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพก็ระวังความเครียดนอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิทเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะคะ แล้วก็การวางแผนชีวิต เพราะฉะนั้นทำให้ชาวเมถุนเนี่ยต้องหาเวลาพักผ่อนผ่อนคลาย พักผ่อนท่องเที่ยวนะคะ ให้กับตัวเองด้วยเผื่อจะเจอไอเดียดีๆนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนที่โสดก็ยังไม่เด่นในเรื่องของความรักเท่าไหร่ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วอาจจะต้องหาเวลาร่วมกันพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายอาจจะทำงานหนัก แล้วก็อาจจะมัวยุ่งๆกับเรื่องของงาน แล้วก็เรื่องของการหาเงินนะคะ ทำให้ความรักจืดจางไปบ้างในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ